วันนี้นะคะเพชรก็จะชวนทุกคนมาทำเมนูฉู่ฉี่ปลาทูนึ่งนะคะ ทุกคนเพชรจะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูครั้งแรกของเพชรนะคะ เรามาเข้าครัวกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เพชรก็จะเอาพริกแกงนะคะ มาผัดกับกะทินะคะ ให้เขาแตกมันนะคะ ทุกคนเพชรก็จะค่อยๆใส่กะทิลงไปนะคะ เพชรจะไม่ใส่ครั้งเดียวนะคะ เพชรต้องการน้ำให้มันแบบคลุกคลิกนะคะ เอาไว้คลุกกับข้าวสวยร้อนๆแค่คิดก็น้ำลายแตกแล้วค่ะ ทุกคนจากนั้นนะคะ เพชรก็จะปรุงรสชาตินะคะ เพชรก็จะใส่น้ำตาลเพชรก็จะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ใส่เป็นผงนัวนะคะ แล้วก็จะเพชรไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ เพชรจะชิมรสก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันจางนะคะ เพชรก็จะเติมแต่เพชรคิดว่ามันมีรสเค็มแล้วนะคะ เพชรก็ไม่ได้ใส่นะคะเพราะว่าในพริกแกงอะค่ะ ทุกคนมันก็จะมีกะปิอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีรสเค็มอยู่แล้วเนาะชิมรสชาติถูกใจแล้วนะคะ เพชรก็จะเอาปลาทูใส่ลงไปเลยนะคะ เพชรไม่แน่ใจว่ามันต้องทอดไหมอะทุกคนบางเพชรก็เห็นบางคนก็ทอดบางคนก็ไม่ทอดเพชรก็เลยเลือกที่จะไม่ทอดนะคะ เพชรก็จะต้มเขาไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยมากลับอีกทีนึงเนาะเมนูฉู่ฉี่ปลาทูของเราก็